พี่ว่ามองเหมือนทองคำแต่ลุงบอกกระไหลทอง เจ้าของบอกกระไหลทอง
<laughs> ครับผม
พี่ก็เลยต่อซื้อได้มาสามร้อยมาวางในตู้มีแต่คนทักเป็นทองคำทองคำ
อ่า
แต่พี่ตอนนั้นดูทองคำไม่เป็น
<laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ปากช่องหนาวแล้วครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพระเครื่องนะครับเต็นท์รถปากช่องโคราชนะครับผม ก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับเป็นคลิปยาวนะฮะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ชมบรรยากาศพระเครื่องเป็น คลิปสั้นๆนะครับรวมกับคลิปสัมภาษณ์นะครับผม พี่น้องชาวพระเครื่องเรานะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันก่อนครับผม
ลงดูไปวันก่อนมันสองเก้าห้าแล้วนะ
มันอะไรสักอย่าง จะงง ขวา มันหนาขวาจะหนาขนาด เป็นไร คืออะไร เออ
ไม่เยอะหรอก ไม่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 ลง ไม่ไม่เหมาขอวานก็มีหน่อยเดียวมี
ครับวันนี้ช่วงสัมภาษณ์นะครับ วิถีเซียนภูธรนะครับ ผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปพบปะพูดคุยนะฮะทำความรู้จักกับ หญิงเหล็กของวงการนะครับ เป็น เซียนพระสายตรงหลวงพ่อคูณนะครับ คุณพี่สุริพรนะฮะหรือเรารู้จักกันในนาม ภรณ์หลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่เขากันครับผม พี่ภรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่ผมได้สัมภาษณ์เซียนพระที่เป็นผู้หญิงนะฮะ <laughs> เรียกว่าเราก็รู้จักกันมานานนะครับ เจ๊ก็อยู่ในวงการเรียกว่าพอผมเข้าวงการไปแถวแถวจังหวัดปทุมเนี่ย เห็นเจ้เลยนะครับผม เจ๊ครับเอ่อเข้าวงการพระเครื่องมานานหรือยังครับผม
ประมาณสักสิบห้าปีได้ค่ะ
โอ้โหสิบห้าปีก็ยังหลังผมนะผม
สิบห้ากับยี่สิบปีแหละ
ผม <laughs> ครับผม
ประมาณเนี้ย
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการพระเครื่องทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ที่ตลาดไทยค่ะ
อ๋อ
ขายอยู่กับพวกพม่า
อ๋อแล้วตอนนี้ยังขายเสื้อผ้าอยู่ไหมครับ
ตอนนี้เลิกแล้วค่ะ
อ๋อเรียกว่ามาเอาดีทางด้านอ่าพระเครื่องเต็มตัวเลยครับผมเอ่อพี่ภรครับเอ่อ
พระเต็มตัว ค่ะ
พี่ภรถนัดพระเครื่องสายไหนเป็นพิเศษครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อปานค่ะ
อ๋อหลวงพ่อคูณอ๋อหลวงพ่อปานเจ๊ก็เป็นเหรอครับ
พอได้ค่ะได้นิดหน่อย
อ๋อเก่งมากผมเพิ่งรู้นะ
เพราะว่าสามีชอบซื้อหลวงพ่อปาน
ตอน
ก็เลยแอบดู
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ลักจำ
อ๋อ สุดยอดเลยนะเราไม่ไม่ไม่คือผมต้องบอก เอฟ ซี นะผู้ชมตรงๆว่าเซียนพระที่เป็นผู้หญิงที่ว่าเก่งเป็นสายตรงสายไหนนั้นจริงๆเนี่ยหายากมากนะครับส่วนใหญ่ก็เห็นเจอแต่ขายพระกองนะฮะแต่นี่คือเซียนตัวจริงนะครับผมอ่า พี่ภรครับในชีวิตเนี้ยเล่นพระมาเนี่ย เคยขายพระอะไรได้แพงที่สุดในชีวิตนะครับผม
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นพระปานนะที่แพงแต่ถ้าซื้อได้ฟุก
หลวงพ่อปาน อ่า
ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ
อ่านี่แหละฮะที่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  เอฟ ซี เราอยากจะนั่นเคยขายหลวงพ่อคูณแบบซื้อถูกขายท่วมนะฮะ
ที่
ขายไปเท่าไหร่ครับผม
ที่เริ่มซื้อหลวงพ่อคูณ ที่เริ่มเล่นพระนะเพราะว่าแฟนชอบชอบซื้อพระพี่ขายเสื้อผ้า
ครับผม อ่า
พอเขาไปเดินเขาชอบซื้อพระแล้วพี่ไปรอ
ครับ
มันเสียเวลา
อ๋อ ครับผม
พี่ก็เลยซื้อหนังสือพระคอยดูทุกคืนทุกคืน
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้พอพี่ไปเจอ หลวงพ่อคูณเด็กเอามาขายให้ที่ร้านที่ตลาดไทยพี่ซื้อได้ห้าร้อย
อ๋อครับผม แล้วตอนนั้นคือพี่ภร
ตอนนั้นเหรียญหนึ่งเจ็ด
ดูเป็นไหมตอนนั้นคือคือดูเป็นไหม
ซื้อได้ห้าร้อย ตอนนั้นยังดูไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะแต่ว่ามีคนมาขอซื้อไปแปดพันพี่ก็เลยติดใจ
อ๋อ อ๋อ
ทั้งทั้งที่ดูยังไม่เป็นนะคะ
เรียกว่าครั้งแรกเลยนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
เด็กเอามาขายให้หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด
พี่เขาจะขายพันหนึ่งพี่ขอซื้อห้าร้อยพี่ก็เลยขายไปได้แปดพันพี่ก็เลยติดใจ
<laughs> อ๋อ แปดพันตอนนั้นก็ถือว่า
แล้วก็ ก็เยอะถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะแล้วก
ใช่ใช่
็ ถือว่าขายถูกราคาไหมครับตอนนั้นครับ
ราคาประมาณหมื่นหนึ่งเล่นประมาณนั้น
อ๋อครับผม
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เลยเริ่มศึกษาพระมาเรื่อยๆ
อืม
ทั้งประเทศไทยพี่ชอบหลวงพ่อคูณอยู่องค์เดียว
ครับ ครับ
พี่ก็เลยเริ่มเก็บหลวงพ่อคูณ
ครับผม
แล้วตอนนี้ไปตลาดทีคนก็จะรู้ว่าพี่เล่นพ่อคูณก็จะขายให้ขายให้พี่ก็จะซื้อซื้อซื้อเอามาเก็บมาศึกษาแล้วก็ดู
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แต่ที่ได้ฟุกที่สุดเลยคือเริ่มเล่นได้สักสักสามสี่ปีแล้วพี่ไปพระประแดง
ครับ
พี่ซื้อปิดตายันยุ่งหลวงพ่อคูณเนื้อเงินได้สี่ร้อย
ครับผม โอ้โห
ตอนนั้นพ่อคูณกำลังดังมากตอนนั้นพี่ขายพ่อคูณดีมาก
ครับผม เรียกว่ากำลังพีคเลยครับผม
ซื้ออ่าอ่าพี่กำลังพีชเลยก็ขายซื้อได้สี่ร้อยขายให้พี่ปอเบิ้มสุพรรณ
ครับผม ครับ
ไปสี่หมื่นสาม
โอ
นั่นนะอันนั้นคือมากสุดของพี่แล้วเออ
้ ซื้อสี่ร้อย ขายสี่หมื่นสามนะครับผม
อ่าอ่านะนั่นแหละอันนั้นอันนั้นประสบการณ์ที่พี่ชอบมากที่สุด
<laughs> ครับผมโอ้โหสนุกเลยนะ
แล้วก็มาสนุกมากตอนนั้นขายพ่อคุณสนุกมากนะใครๆก็จะรู้จักพี่
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วก็ตกควายอยู่ครั้งหนึ่งเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
<laughs> อ่าเอาละอันนี้พี่ภรเผยเองเลยนะพี่ภรเผยเองเลยครับผม
อันนี้เป็นครั้งแรกนะ อันนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยอาย
ครับผม
ซื้อเหรียญทองคำมาได้สามบาทที่พีสามร้อยเอง
เหรียญทองคำเหรียญหลวงพ่ออะไรฮะ
แต่ เอ่อ พ่อคูณวัดบ้านไร่ถ้าพี่เดินซื้อแต่พ่อคูณพี่ไม่เคยเล่นพระสายอื่นเลย
หลวงพ่อคูณ คือคือเราลืมรู้ไหมว่าเป็นพระทองคำครับพี่ภรครับ
พี่นึกว่าพี่ว่ามองเหมือนทองคำแต่ลุงบอกกระไหลทองเจ้าของบอกกระไหลทอง
<laughs> ครับผม
พี่ก็เลยต่อซื้อได้มาสามร้อยมาวางในตู้มีแต่คนทักเป็นทองคำทองคำแต่พี่ตอนนั้นดูทองคำไม่เป็น
อ่า <laughs>
ดูไม่เป็นจริงๆแล้วก็ไม่ได้เช็คด้วย
ครับผม
พี่ก็วางใส่ตู้มีแต่คนถามนะว่าเป็นพระทองคำเหรอพี่ก็บอกไม่ใช่
อ๋อ
เสร็จแล้วพี่ไปขายให้ที่นครปฐมมีเจ้าของโรงงานคนหนึ่ง
ครับ
มาซื้อไปเขาก็คงดูรู้ว่าเป็นทองคำแหละแต่พี่ก็บอกไม่ใช่ทองคำ
ครับ อ๋อ
ขายไปได้พันห้า
โอ้โห
สุดแสนจะดีใจ
โอ้โหซื้อ
ซื้อสามร้อย
ซื้อสามร้อยขายพันห้า
พออีกอาทิตย์หนึ่งอีกวันจันทร์หนึ่งแกมาแกล้งหยิบนู่นหยิบนี่ให้พี่หมื่นหนึ่งเพราะเรื่องเรื่องแล้วแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกซื้อไปมันเป็นทองคำ
<laughs> โอ้โห
พี่เศร้าเลย
เศร้าเลยแล้วที่จริง
แต่พี่อะ
ที่จริงเหรียญนั้นควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ครับเจ๊
ค่าประมาณตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะสามสี่หมื่นนะคะประมาณนั้น้
โอ แต่ถ้าตอนนี้ผมว่าขึ้นหลักแสนแล้ว
เนี่ยแหละ แต่ตอนนี้เป็นหลักแสนค่ะตอนนี้หลักแสน
<laughs>
แต่ว่าแกคงสงสารแกก็เลยมาให้พี่อีกหมื่นหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหขนาดตอนนั้นก็เรียกว่า
มาแต่แต่หยิบหยิบพระแบบอีกสามสี่องค์โดยที่ไม่ดูเลยอะไรก็ได้แต่ให้หมื่นหนึ่งแล้วแกก็เลยบอก
อืม เรียกว่าเขาอยากจะมาสมนาคุณตอบแทนเรา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นน่ะอันนั้นคือเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
ขนาดเรียกว่าเป็น เป็นสายตรงแล้วนะขายได้เลยครับขายได้เลยครับเจ๊ครับ
ห้าร้อยบาทค่ะ
ครับผม
ได้ห้าร้อยหนูเปิดทอง
ครับบรรยากาศของเราก็เรียวๆนะฮะเราถ่ายกันไปคุยกันไปนะครับเจ๊ครับขายได้ตามสบายเลยนะฮะ
ลูกเอาไปได้เนื้อมันสวย
ครับผมนี่ฮะ
แล้วก็มาประทับใจ
แผงของ
มาประทับใจปากช่องเมื่อตอน น่าจะห้าปีที่แล้วปากช่องแต่ก่อนนี้ของเดินอะไรซื้อมันได้แท้หมดนะนะ
อืมครับผม
มันยังไม่มีโทรศัพท์
ครับ
ที่สมัยก่อนเนี้ย ที่ซื้อพระปานได้สองร้อย
หลวงพ่อปาน
ขายอืม
พิมพ์อะไรครับเจ๊ครับ
พิมพ์แบกแท่น
อ
ไปืขายที่ลำปางได้สองหมื่นเก้า
ม โอ้โห
แล้วก็มาซื้อที่ปากช่องเออซื้อที่อื่นมาแล้วมาขายปากช่องได้ห้าหมื่นหกพิมพ์ไก่กับนกสองตัว
โอ้ โอ้โห
ในราคาพี่ซื้อมาสององค์องค์ละสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยพี่ก็ซื้ออยู่แค่เนี้ยนะพี่เดินคุยเขี่ยพระกองมั่งพระขาดมั่ง
เก่งมาก ครับ โอ้โห
ส่วนใหญ่เขาเห็นพี่เป็นผู้หญิง
อ่าประมาท
เขาก็จะขายให้พี่ได้ถูก
<laughs> ประมาทนะ
แล้วพี่ก็จะบอกเขาว่าพี่ดูพระไม่เป็น
<laughs> แต่ตอนนี้เขาจะรู้แล้ว
พี่ก็จะบอกเขาว่าพี่ดูพระไม่เป็นนะคะหนูไม่ได้คนขายพระไม่ได้คนเล่นพระไม่ได้เซียนพระ
เออ <laughs> ครับผม
หนูขายเสื้อผ้ามือสองแต่หนูชอบหนูก็จะซื้อได้ร้อยสองร้อย
<laughs> ครับ อ่า ครับผม ครับผม
แต่ขายหลักหมื่น
เรียกว่าอ่าหลวงพ่อปานเนี่ยเคยซื้อสองร้อยขายสองหมื่นกว่า
สองหมื่นเก้าองค์แรก
อ่าสองหมื่นเก้าแล้วก็
มาอีกครั้งหนึ่งมาขายที่ปากช่องเนี่ยค่ะขายเซียนนะคะ
ครับ
ได้ห้าหมื่นหก
ซื้อซื้อมาเท่าไหร่องค์ห้าหมื่นนะครับ
องค์นี้ซื้อมาอยู่ที่น่าจะประมาณสามพันได้
โอ้โอ้โหเรียกว่า <coughs> ช็อตซื้อถูกขายท่วมนี่
อืม
เยอะมากของอ่าพี่พรเรานะฮะ
ขายให้เซียนนครสวรรค์
โอ้โห
มาเจอกันที่เนี่ยแต่แกเสียไปแล้ว
ครับผม ครับ <laughs> อ่ามีซื้อถูกขายท่วมตกควายมีแล้ว ในชีวิตนี้เคยโดนพักเก๊อะไรหนักๆไหมครับเจ๊ครับ
คาเก๋ไม่ค่อยเจอเพราะส่วนใหญ่พี่จะซื้อถูกเน้นซื้อถูก
<laughs> นี่ไงผมสัมภาษณ์เนี่ยเจอหลายคน
ส่วนใหญ่เน้นซื้อถูก
<laughs> ครับผมก็ไม่ไม่เจออะไรที่แบบว่า
ค่อยเจอนะพี่อ่ะ
ไม่ไม่เจออะไรที่ว่าเก๊ประทับใจไม่มี
ไม่มี ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอที่ว่าโดนอะไรเงี้ยเพราะพี่จะระวังตัว
<laughs> ครับผม ครับ
แล้วพี่จะเป็นคนที่ส่องพระด้วยตัวเองไม่ฟังใครไม่ฟัง
อืมเราก็เชื่อตัวเอง
ซื้อพระก็เหมือนกันอืม
อย่างเหรียญทองคำเราก็เชื่อว่าเป็นกระไหลทองนี่ขอแซวหน่อย
เออตอนนั้นนะ อันนั้นอันนั้นเริ่มเข้าใหม่ๆยังดูทองคำไม่เป็น
<laughs> ขอแซวหน่อย <laughs> ขออนุญาตแซวนะ
ส่วนตอนพ่อคูณที่ดังสุดๆนะนะ
ครับผม
พี่ก็เดินซื้อคนเดียวซื้อเป็นแสนนะวันหนึ่งบางทีซื้อ
ครับ
ซื้อสี่ห้าหมื่นนี่พี่ดูตาเดียว
เรียกว่า
ดูคนเดียวจริงๆไม่เคยเรียกใครดู
เป็นสายตรงพ่อคูณเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตถามนะแบบในชีวิตเนี่ยยอดรวมเลยเนี่ยขายหลวงพ่อคูณเนี่ยผมไม่เคยถามใครนะได้ประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊ครับ
น่าจะสักสองล้านสามล้านได้
สองสามล้านนะฮะใช้เวลากี่ปีครับเจ๊ครับ
ช่วงนั้นปีเดียวก็ได้แล้วพ่อคูณอ่ะ
ปีเดียวขายหลวงพ่อคูณไปสามล้านนะฮะ
ใช่พ่อคูณแบบดังมาก
เพราะว่าช่วงนั้นพีคมาก
ใช่วันหนึ่งเป็นแสนอ่ะ
ช่วง โอ้โหช่วงประมาณ
บางวันเป็นแสนงานประกวดนะ
อื
เพื่อนๆจะดูพี่ละงานประกวดพี่เหมือนไข่ดาวเลยคนจะล้อมร้าน
ม
ช่วงนั้นนะนะ
<laughs> ช่วงประมาณปีไหนครับเจ๊ปีช่วงนั้นนะฮะ
ช่วงพ่อคูณดังๆปีน่าจะห้าศูนย์ได้มั้ง
อืม
ห้าศูนย์น่ะ
ปีห้าศูนย์
ห้าสองห้าสาม
อ่ะฮะ อ่า
ห้าห้าช่วงนี้โอ้โหขายพ่อคูณสนุกมากอืม
โอ้โหพีคมาก พีคมากสนุกเลย
ทุกคนรู้จักพี่ปีนั้นน่ะปีที่พ่อคูณดังเพราะพี่เดินซื้อแต่พ่อคูณอย่างเดียวเล่นพระอื่นไม่เป็น
นั่นนะฮะ <laughs> ครับ
พ่อคูณอย่างเดียว
อ่า
แต่ตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำพี่ต้องเขี่ยพระคองประคองชีพนะ
อืมก็เหมือนกันแหละครับเจ๊ครับชั่วโมงนี้นะฮะก็กำลังจะเข้าคำถามสุดท้ายพอดีว่าในสภาวะโควิดอย่างเงี้ยกระทบมากไหมครับเจ๊ครับ กระทบเลย เรียกว่าออกไปไหนคือ
ต้องระวังตัว
เรียกว่าตัดสินใจ ออกมาเรียกว่าเพราะผมเห็นแบบเจ๊ไม่ค่อยได้ออก ออกมาเนี่ยเริ่มออกเดินสายเนี่ย ได้กี่วันเลยครับเนี่ย
เพิ่งออกได้สี่ห้าวันได้อาทิตย์หนึ่งได้
<laughs> ครับผม
ออกขึ้นเหนือมาแล้วก็ลงมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว
ครับ อืมครับผมก็วันนี้นะก็ได้ความสนุกสนานนะเรียกว่า เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะผมว่าในกรณีที่
ไม่เคยเล่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังอาย
<laughs> ไม่เคย นะฮะถ้า เอฟ ซี นะฮะหรือว่าเซียนพระท่านใดนะครับที่รู้จักกับพี่ภรหลวงพ่อคูณของเรานะครับวันนี้นะจะได้รู้ลึกรู้ดีเลยนะครับก็เข้ามาชมกันนะครับผม
บอกมาซื้อได้ขายถูก
ก็วันนี้ <laughs> ครับก็ยังไงก็เมตตากันนะฮะก็ขายถูกเหมือนเดิมนะเพราะว่าบางทีก็ไม่รู้เนาะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ว่าเอ๊ะคลิปนี้
อย่างอื่นไม่เป็นเป็นอย่างเดียว
อ่าเป็นหลวงพ่อคูณอย่างเดียวนะครับวันนี้สนุกสนานมากได้สาระและความรู้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ภรมากครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และทักทายกันนะ
ครับผมนะฮะ ครับก็เป็นไงบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสัมภาษณ์นะครับ เซียนพระหญิง แห่งวงการนะครับผมพี่ภรหลวงพ่อคูณนะครับ ถือเป็นหญิงเหล็กเลยนะครับพี่สาวใจดีนะครับผมผมก็รู้จักพี่เข้ามาน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะครับวันนี้เพิ่งได้มีโอกาส ล้วงลึก <laughs> เรื่องหลายๆเรื่องราวที่เรายังไม่รู้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องขายเหรียญทองคำ ตกควายไปนะฮะพี่พี่ภรเราของเราก็ยอมมาเปิดเผยในวันนี้นะครับผม ก็ตลาดพระเครื่องนะครับ เต็นท์รถปากช่องนะครับมีนัดทุกวันพุธนะครับผมก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าฮะดูว่าผมจะนำเสนออะไรนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ